สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวกล้องทอยนะครับ ของ ULTRAMAN นะครับ ตัวนี้มาด้วยเลนส์ ยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะฮะ ค่อนข้างไว ก็จะถ่ายวิวได้ดีมุมกว้างถ่ายคนก็ได้นะครับ ตัวกล้องเป็นพลาสติก แต่ว่า ตัวพิมพ์อันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ เป็นลาย paint ลงบนตัวกล้องเลยของแท้นะฮะ โอเค รีวิวไม่มีอะไรมากมายนะครับ อันนี้ใช้ง่ายมาก เวลาเราปิดหน้ากล้องอยู่เนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้เปิดปิดนะฮะ ถ้าเราปิดอยู่อย่างนี้ มันจะกดถ่ายไม่ได้ แต่ถ้าเราเปิด มันก็จะสามารถกดลงนะ วิธีการใช้งานนะ เดี๋ยวรีวิวพร้อมกันใส่ฟิล์มให้ดูเลยนะครับ สำหรับการใส่ฟิล์มนะครับ ให้เราดึงตัวด้านข้างนี่ขึ้นนะฮะ ที่เป็นสลักเนี่ยฮะ นี่ดึงไว้อย่างนี้ แล้วก็เอาอีกมือหนึ่ง ดึงค้างไว้นะฮะ เนี่ย แล้วก็ฝามันจะเปิดได้อย่างเงี้ย ดึงแล้วก็โยก มันจะลื่นนิดหนึ่ง ดึงค้างไว้แล้วก็ อีกมือหนึ่งงัดฝาออกมา แล้วก็ ตัวนี้ใส่ฟิล์มด้านนี้นะครับ มันจะมีแกนอยู่ด้านในอันนี้ เราจะต้องดึงมันขึ้นก่อน นี่มันจะมันจะเก็บพับมาสองชั้นนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะฮะ ต้องระวังนิดนึง มันก็ ค่อนข้าง ถ้าแรงๆก็อาจจะหักได้นะฮะ ก็เวลาจะเราจะดึงมันขึ้นมาก็ค่อยๆหมุนมันอย่างนี้นะฮะ ซ้ายขวาโยกๆมันหน่อย แล้วก็ มันจะดึงขึ้นมาได้อย่างนี้ เราต้องดึงขึ้นมาเพื่อให้ข้างในมันโล่ง อ่า เนี่ยมันจะดึงขึ้นมาเป็นเป็นอีกแท่งหนึ่งนี้มา โอเค หลังจากดึงเสร็จแล้วเราก็เอาฟิล์มมานะครับ ใส่ด้านที่เป็นจุกเนี่ย ลงข้างล่างนะครับ อย่างนี้ ใส่เข้าไปอย่างนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านเนี้ย ด้านขวาเราจะเห็นเป็นร่อง อ่า มันจะมีอยู่สอง สองด้านนะฮะ สมมติเราหมุนไปจนสุดแล้ว มันหมุนต่อไม่ได้ก็ต้องกดถ่ายทิ้งไปทีหนึ่ง เนี่ย ให้มาให้ร่องมันหันมาพอดีด้านนี้ เราก็เอาหางฟิล์มเนี่ย จิ้มเข้าไปที่ร่องนี้ แบบนี้ อ่า อาจจะมองไม่ชัดนิดนึง ตรงนี้จะมีหนามเตยอยู่ เอานิ้วกดๆให้มันลงหนามเตยนะฮะ แล้วก็หมุน หมุนไปอย่างเงี้ย นี่ แล้วเดี๋ยวมันฟิล์มมันจะพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งนี้ แบบนี้นะฮะ อ่า อย่างนี้แสดงว่าโอเค กดถ่ายทิ้งไปทีหนึ่งเมื่อเมื่อหมุนสุดแล้วนะฮะ ทีนี้พอเราเราก็กดด้านนี้ลงไป พับ เจ้าตัวนี้เก็บลงไปนี่อ่า หมุนอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ว่าฟิล์มมันหมุนตามแน่นอน อ่า เห็นไหมฮะ มันจะพลิกกลับมาด้านนี้ ปิดฝาได้ หมุน หมุนจนสุดกดถ่ายทิ้งไปทีหนึ่ง เวลาเราจะ ขึ้นฟิล์มถ่ายเนี่ยหมุนเราต้องหมุนตัวนี้แล้วเราสังเกตไอ้เจ้าตัวนี้มันจะหมุนตามไปด้วย ใช่ไหมฮะอย่างนี้ อย่างนี้แสดงว่า เราใส่ฟิล์มถูกไม่หลุด อ่าตรงนี้ก็จะบอกเลขนะ ว่าตอนนี้คือรูปที่หนึ่ง ตรงนี้ วิธีการถ่ายง่ายๆนะเล็งช่องมอง เมื่อเราหมุนฟิล์มตรงนี้สุดแล้วก็กดถ่าย แล้วก็จะถ่ายรูปต่อไปก็เล็งก็ขึ้นหมุนให้สุดหมุนจนกว่ามันจะหมุนไม่ได้ฮะ แล้วก็เล็งกดถ่าย แค่นี้เลยนะครับแล้วตรงนี้มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ประมาณรูปที่สองที่สามนะฮะ มันจะเลขหนึ่งแล้วไปเลขสามเลยนะฮะมันจะเว้นเลขหนึ่ง อ่าพอเลขสามแล้วก็ เดี๋ยวนะ สามแล้วไปเลขหกแต่ระหว่างขั้นที่เลขหกมันจะมีเป็นขีดขีด เนื่องด้วยมันเขียนเลขตัวเลขทุกตัวไม่ได้เพราะว่ามันพื้นที่มันจำกัดเขาก็เลยเว้นเว้น แล้วก็กะกะเอานะฮะ ข้างล่างนี่เป็นการปรับเพื่อถ่ายพาโนรามา อย่างสมมุติรูป ให้รูปมันมีเป็นเส้นคาดข้างบนข้างล่างนะฮะ ถ่ายพาโนรามาคือเวลาเราจะถ่ายเราก็ เลื่อนข้างล่างเนี่ยมาที่สัญลักษณ์ตัวนี้ อ่าอย่างนี้คือพาโนรามาละ ก็ถ่ายไป เมื่อเราถ่ายเสร็จ เรารูปต่อไปเราจะไม่เอาพาโนรามาเราจะเอาแบบธรรมดาเราก็ต้องกลับมาตรงด้านนี้ สัญลักษณ์นี้คือพาโนรามานะครับ ก็ขึ้นแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆจนกระทั่งตรงเนี้ยมันหมด ถ้ามันหมดมันจะมาเลขประมาณสามสิบหกรูปนะฮะ หมดเนี่ยมันจะขึ้นฟิล์มไม่ได้ละ อาจจะขึ้นแล้วติดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปฝืนมัน ถ้ามันหมดนะฮะ ก็ต้องกอฟิล์มกลับ วิธีการกอฟิล์มกลับก็คือต้องกดตัวนี้ ปุ่มข้างบนข้างๆปุ่มเขียวเนี่ยกดค้างเอาลงไป มันต้องกดค้างไว้ด้วยแล้วก็ เนี่ยนะฮะวิธีการคือยกไอ้ตัวนี้ขึ้นมาก่อน ยกก้านกอขึ้นมา อย่างนี้ แล้วก็ใช้นิ้วโป้ง มือซ้ายกด จิกลงไป เพื่อให้มันค้างนะแล้วก็หมุน หมุนฟิล์มกลับ แต่ตัว นิ้วโป้งด้านนี้ต้องกดค้างไว้ด้วยนะฮะ หมุนฟิล์มกลับอย่างเงี้ย อ่าอย่างเงี้ยมันจะฝืดๆนะฮะ อ่าแล้วมันจะมีจังหวะหนึ่งดังคลิก คลิกแล้วมันจะแบบลื่นเลยนะฮะแสดงว่า ฟิล์มมันกลับไปหมดละ อ่าเมื่อกี้เราถ่ายไปประมาณ ห้าหก รูปเองมันเลยเร็วถ้าสามสิบหกรูปจะกอนานกว่านี้นะครับอาจจะต้อง ไปเรื่อยๆ เวลาทำต้องค่อยๆหน่อยนะครับเพราะว่าอย่าไปฝืนแรงนะฮะเพราะว่าพวกนี้เป็นพลาสติกอาจจะก้านเกินอาจจะหักได้ ก็เสร็จแล้วเมื่อมันเรียบร้อยมาแล้วก็เปิดได้ นี่เปิด พอเปิดแล้วก็ดึงก้านนี้ขึ้นเดิม อ่า ค่อยๆเขย่าออกมา ฟิล์มจะออกมากลับเข้าไปอยู่ในกักแบบนี้เอาไปล้างได้ อ่าถ้ายังไม่ได้กอแบบนี้เปิดเปิดแบบนี้ไม่ได้นะฮะต้องกอให้เรียบร้อยก่อน โอเค เสร็จแล้วก็ปิดแล้วก็ กดตัวนี้ลงพับ พับลงอย่างนี้ ใช้เสร็จปิดหน้ากล้องด้วย แค่นี้ง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องใส่ถ่านไม่ต้องอะไร โอเค ขอบคุณครับ